โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคน ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม supersus เหมือนเดิมนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ ผมจะไปเล่นเป็นบทบาท ซามูไรดีกว่านะ เพราะไม่เล่นแล้วในโหมดนี้ มันยากเล่นในโหมดนี้ดีกว่า หวังว่าจะมีคนปาดผมนะ อ้าวรอนานเหมือนกันนะเนี่ย ระหว่างรออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อย โอเคแล้วว่าเราตัดไปตอนที่คนมาแล้วดีกว่า โอเคคนมาละ เฮ้ยได้เป็นดาวเด่นด้วย ได้เป็นดาวเด่นขอโดนปาด อยากโดนปาด อ้าวโดนปาด ไม่ได้ปาด แต่ต้องปาดแทน
Mission starts.
ไปนักฆ่ากาลเวลา โอ้ไม่ได้ปาดอ่ะ <laughs> ไม่ได้ปาด เป็นคนปัด ปอบ มีปอบด้วย เดี๋ยวเราปาดเลย เราเพื่อนปาดดีกว่า เราเพื่อนปาดแล้วเดี๋ยวถ้าปอบกินนะ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนปาดเลย เพื่อนปาดมัน อีกเพื่อนปาดมันดี ไม่ปาดเดี๋ยวผมปาดเองก็ได้ปาดเองก็ได้ปาดเองก็ได้ ชิกชิก ไปละ โอ้มาแล้วเหรอ โอ้ เหลืองเดินผ่านศพเลยเหรอ เดี๋ยวดูก่อนเหลืองทำอะไร เหลืองเหลืองเหลืองเก้ไฟก็เหลืองตายไปเลย โอ้
มาต้นหัว
ตรงนี้ มีคนเอ้ยเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนกินศพ ใครกินศพ หมอชุบไอ้ขาว ขาวกินศพ ทำไมหมอไม่ยอมชูบ้า หมอปลอมหรือเปล่าเนี่ย เราเห็นสีส้มปาดอะเมื่อกี้อะ
ทำไมก็นึกว่าจะมาฆ่า
ต่อหน้าต่อตามันหรอก เราเมื่อกี้เราเห็นสีส้มปาดอะ
ว่าสีน้ำเงินอะอะไรเนี่ยโบ้ยผมเฉยอะ
เราโหวตสีส้มนะ
เออนั่นแหละ
ตอนนั้น
ใครจะโหวตผมก็โหวตไปเถอะสีแดงมันเป็น
โอ้แดงไม่ได้เป็นครับ
ไม่เป็นต่อไปก็แดงต่อ
มันไม่มีครั้งต่อไปแล้วอ่ะพอดีอ่ะ มันไม่มีคำว่าครั้งต่อไป
เรียบร้อย easy
ไม่มีคำว่าครั้งต่อไป
โบ sigma boy sigma boy
มาตอนนี้ ไหนๆก็ไม่ได้เป็นแล้วก็ขอเป็นคนเลวไปเลยละกัน
Mission starts.
ไหนๆก็เป็นคนเลวแล้วอ่ะเนาะคนดีไม่ได้เป็นเลย บอกแล้วผมขอบทบาทอะไรผมไม่เคยได้ ไม่เคยได้ ไม่เคยได้เลย เตรียมพร้อม ชิคชิค เติมติดเติมติด เฮ้ยมีผู้กล้าด้วยนี่ ไอ้สิ่งนั้นจะเป็นผู้กล้า ฮะโอเคอยู่นะ ปิดไว้เลย แต่นี้มีหมอปะล่ะ มีหมอด้วย ผู้กล้า ผู้กล้าน่าจะตายไปละ เฮ้ย มีคน report จริงดิ มันมีตะกะนี่หว่า มีตะกะนี่หว่าทุกคน เฮ้ยไอเหลือง สงสัยเหลือง สงสัยเหลือง ข้าวเขียว ไปล่าคนก่อนเพื่อน ไม่จบอ่ะทำไมอ่ะ หรือว่าจะปาดคนไปหมดแล้วปะเนี่ย เนี่ยปาดไปหมดแล้วนี่ ไอเหลือง ปาดหมดแล้วนี่ เหลืองไปโหวตสีเหลือง เมื่อกี้เสียง
ฆ่าลงฆ่า
ไม่เพราะว่าเราเป็นฆาตกรสองคนไงใช่ไหมเพื่อน
ดูเวลาไว้ก่อน
ละก่อน
ตายตาย
เรียบร้อยบ๊ายบายบ๊ายบาย ชนะ
เย้
นี่ชนะ โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย